ขอดูวิวก่อน Hello ไปดูห้องน้ำกัน แล้วเราก็ถึงหน้าโรงแรมนะคะ Radisson Collection แล้วก็เดินเลี้ยวขวาไปจ้า แล้วเราก็จะไปจุด Check in นะคะ นี่ตรงนี้ก็จะมี ที่นั่งรอแล้วก็มีห้องน้ำนะ เราก็สามารถฝากกระเป๋าตรงนี้ได้ เห็นปะคนฝากกระเป๋าเยอะแยะเลย ถ้าไม่ถึงเวลาอย่างเงี้ยสามารถฝากกระเป๋าหรือ Check in เสร็จแล้วสามารถฝากกระเป๋าได้ นี้เราจะเดินทางไป Check in ก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเอากระเป๋า เพราะว่าเรามาถึงก่อนแล้วเราก็ฝากกระเป๋าเขาไว้ ช่วยยืนรอแป๊บ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการ Check in นะคะ โดยที่ว่าหน้าจอนะคะเขาก็จะมี ให้ดูตรงนี้เนาะ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เพื่อดูว่า เราเป็นใครนะคะ แล้วก็มีสแกนนิ้วแบบ จริงจังเลย ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังดูให้อยู่นะคะ อันนี้ห้องน้ำตรงล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ดู อันนี้หอมมาก ห้องน้ำสะอาดมาก อุ๊ยห้องนี้ไม่มีกระดาษนะ ห้องนี้มีกระดาษ ดูดีไฮโซมากค่ะ โรงแรม อันนี้ก็คือ นี่นะ นี่คือห้องน้ำแค่ตรงล็อบบี้นะ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน ดูสะอาดมากเลยทุกคน ซ้ายหรือขวานะ เดี๋ยวดูกัน 04 ทางขวานะคะ นี่ 07 เขากำลังทำความสะอาดอยู่เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เป็นห้องมุมซะด้วย จะเห็นไปพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคน ตึ้ง ทีวี โคมไฟ นี่ยังไม่ได้วางของเลย ขอวางของก่อน เมื่อกี้นี้ไปซุปเปอร์มา นี่มีโต๊ะทำงานด้วยทุกคน ตู้เสื้อผ้า กว้างมาก กว้างมากๆ ตู้เสื้อผ้ามีลิ้นชักเนาะ แล้วก็ slipper ตู้เซฟ ใดๆ นี่นางก็จะมีไฟขึ้นมา แล้วก็นี่ก็คือพวกกาต้มน้ำชา ชานะคะ ก็โอ้โหมีแก้วไวน์ด้วยค่ะ นี่ตู้เย็นหรือเปล่านะ ตู้เย็นจ้า โอเค มีตู้เย็น มีเบาะโซฟา2อันนะ แล้วก็ ตรงนี้ก็ที่นอน ก่อนที่จะไปห้องน้ำ ขอดูวิวก่อน Hello Hello Holiday Inn นะคะ วิวสวยมาก ก็เดี๋ยวจะทำงานตรงนี้ตอนเช้า ไปดูห้องน้ำกัน ตึดึง นี่คือห้องน้ำ เฮ้ย ห้องน้ำดีมาก ทุกคน ห้องน้ำเขาจะมีน้ำเปล่าให้2ขวดเนาะ แล้วก็ นี่ ห้องอาบน้ำค่ะ ห้องอาบน้ำคืออะไร ก็คือดูวิวไปด้วย ดูวิวของ People Square นะคะ ดีมาก เขาก็จะมีนี่อะไร Conditioner Shampoo Body Wash มีให้หมด ผ้าเช็ดตัวใดๆ นี่คืออะไร Shower Cap ไดร์เป่าผม ทิชชู่ ผ้าขนหนู นี่ห้องน้ำ และนี่ก็มีสบู่ ล้างมือเนาะ แล้วก็ body lotion ให้ด้วย อันนี้เดี๋ยวเรามาปิดม่านนะคะ เราก็แบบไม่ได้อยากจะโชว์ขนาดนั้นนะคะ ไฮโซมากทุกคน ปิดม่านแบบนี้นะคะ กดปุ่มนี้เลย shower curtain นะคะ เขินค่ะ เดี๋ยวรออาบเสร็จเราค่อยมาชมวิวกันเนาะ ช่วย private สุดๆ โอเค อาบน้ำได้แล้วค่ะ ตรงห้องน้ำนะเขาจะมีเป็น rain shower เนาะ กับฝักบัว มันต้อง เนี่ย ความแรงของน้ำก็จะประมาณนี้ แค่กดตรงนี้ แล้วมันก็จะสลับให้ และอีกอันนึงก็คือ เขาไม่มีที่ฉีดตูดนะคะ โรงแรมนี้ แต่ว่า เราอะด้วยความที่เราอะรู้ข้อจำกัดของเขาอยู่แล้วใช่ปะ เราก็ได้เตรียมนี่ เทเด ที่ฉีดตูดนะคะ เราสั่งมาจาก Shopee นะ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้ว่าร้านไหนลองไปหาดูกันนะ ก็เดี๋ยวดูว่ามันช่วยได้เยอะไหม เดี๋ยวจะมาบอกว่า <laughs> มันโอเคหรือไม่โอเคนะ จริงๆแล้ว ทุกอย่าง Facility โอเคมากเลยนะ แล้วก็บริเวณรอบๆเนี้ย สะดวกสบาย แล้วก็ของครบมาก เว้นแต่อย่างเดียวข้อจำกัดก็คือไม่มีที่ฉีดตูดนะคะ ในลิฟต์นะคะ บรรยากาศก็จะแบบว่าจีนๆ มีเพลงบรรยากาศ <laughs> ฟังแล้วแบบอยากรับพัด เดี๋ยวเราจะไปพาไปชมบรรยากาศรอบๆโรงแรมนะว่ามันเป็นยังไงน่ากลัวไหมอะไรเงี้ย ทางนี้ออกมาก็คือ จะเจอเลยนะคะ ถ้าออกชั้นหนึ่งอ่ะจะเจอแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะไปสถานี เราจะไปขึ้น People Square กัน ดูซิว่าไกลไหม ถ้าเดินจากตรงนี้เนาะ นี่ก็ฝนตกโปรยๆนะ ทั้งวัน ทั้งวันเลยค่ะ Nike Häagen-Dazs คนเยอะมาก วันนี้วันเสาร์ บรรยากาศแบบ ชิลๆเหมือนญี่ปุ่นอะ ตกๆหยุดๆ เหมือนไต้หวัน ตกๆหยุดๆ เหมือนกัน แล้วก็ถ้าซ้ายมือนี้ก็คือขึ้นโรงแรมได้เหมือนกัน ก็คือจะเป็นทางออกที่เราถ่ายให้ดูตอนแรกเนาะอะไรอย่างงี้ อุ้ยดูดิอุลตร้าแมน วันเสาร์อาทิตย์นะคะ เด็กๆ ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็มานิยมมาเที่ยว อุ้ย วิ่งเร็ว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  เฮ้ย แดดแรงเหมือนกันนะทุกคนก็พกร่มมาด้วยได้ใช้แน่นอนทั้งแดดทั้งฝน ดูดิอันนี้น่ารักมากเลย10 หยวนนะคะ ค่าขึ้นต่อคน ก็ได้ชม บรรยากาศรอบๆเนาะ ของถนน People Square นะ คนเยอะมากมีทั้งวัยรุ่น หนุ่มสาว จนถึง วัยที่แบบมีประสบการณ์เยอะๆ นี่เขากำลังสร้างอะไรใหม่นะทุกคน ปีหน้าหรือ ปี2 ปีมาน่าจะเสร็จแล้วแหละ เพราะเขาสร้างไวมาก ตึกของเล่นที่เราพาไปดูอ่ะ มันก็สร้างเร็วมาก แค่แบบปิดโควิดไปก็เสร็จแล้วอะ ประมาณ3 ปี โอ๊ยตกใจ นี่ก็เป็นฟิล่านะ เดินแค่แบบไม่กี่นาทีเราไม่ตัดนะคะทุกคน อันนี้ถ่ายสดๆเลยจะได้รู้ว่าระยะทางมันประมาณไหนนะ แล้วเวลาทุกคนเวลามา ตอนนี้ประมาณบ่าย 3นะ บรรยากาศคนก็จะประมาณนี้ของวันเสาร์ นี่ขนาดฝนตกนะ ทุกคนก็บ่ยั่นในการช้อปปิ้ง เจอเพื่อน กินข้าววิร้านลิลลี่จีน ร้านเสื้อผ้าจีน ซาร่าค่ะ นี่คือ เป็นอาณาจักรซาร่าเลยนะทุกคน ดู ประมาณ 3 นาทีนะคะ ถึงซาร่าจากโรงแรมด้วย นี่ถ้าโล่งอ่ะ ก็คือไวกว่านี้นะ แต่นี่คนเยอะแล้วฝนตกก็เลยเดินช้า เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ซาร่าตอนขากลับ ซื้อก่อนเข้าโรงแรม นี่โหน่ารักมากทุกคน รถไฟฉึกฉักเต็มเลย คืออยู่แถวนี้คือ แบบคือครื้นไม่น่ากลัวเลย แต่ก็จะมีแบบ homeless บ้างนะ ก็ระมัดระวังกันด้วย เพราะคนเยอะ ระวังหลงกันด้วยนะคะ ถ้าใครพาลูกหลานมาเที่ยวกันเองอะไรเงี้ย เพราะว่าคนมันชุลมุนมากๆ นี่เราเดินตามหลังรถไฟเลย ขวามือเป็น ตึก มีโดนะ ซ้ายมือเนี้ย ตึกเนี้ยเขานิยมมาถ่ายรูปที่สุดละ เป็นจุดถ่ายรูปของ People Square มีหลายจุดนะที่กำลังแบบว่า ปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย นี่มี Chanel นะคะ Swarovski ซ้ายมือก็คือเป็นห้างนะ เมื่อกี้ปากซอยก็เป็นห้างนะ ข้างหลังก็เป็นห้างโรเล็ก เห็นปะ คือถ้ามีแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกปลอดภัยแล้ว รู้สึกแบบ รู้สึกดี เพราะว่าตลอดทั้งซอยนะเขาจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ เป็นป้อมๆเลย เป็นจุด stop คอยช่วยตรวจดูอะไรอย่างเงี้ย นี่ขวามือมีมินิโซด้วยนะทุกคน ตอนนี้มินิโซที่กวางโจวเขามีธีมบาร์บี้อยู่นะ ไม่โอ้ยน่ากินมากเขากินอะไรอ่ะ โอ้ยทุกคน ทุกคนตรงนี้ก็มีถนนคนเดินนะคะ ก็คือมาซื้อ ของกินตรงนี้ได้ตอนกลางคืน เหมือนไต้หวันเลยจ้า อันนี้เหมือนไต้หวันเลยนะคะ ช่วย เฮ้ยอันนี้ที่เขากินที่ซูโจวต้องไปกินที่ซูโจวกัน เดี๋ยวดู ดูโอ้โห นี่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  ดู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  ปลาหมึก น่ากินมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันก่อนว่ามีอะไร แล้วเดี๋ยวออกมากินทีเดียว นี่ก็คือเป็นมะพร้าว ดูดิเขาทำรถแบบว่าเป็นเหมือนรถไฟอ่ะ ข้างหลังนี้ก็แบบมีขายของที่ระลึกนะ อุ้ยคลาสสิกมากข้างในอ่ะ เป็นเหมือนถ่ายภาพแบบโบราณ มีพัดจีน มีแบบแกะสลักตัดหน้า ตะเกียบจีนอะไรอย่างเงี้ย ของที่จุกจิกอะไรอย่างงี้ นี่อีเม็ดนี้เขาคิดมากเลยนะตอนเนี้ย เมื่อกี้นี้เห็นแบบหลายร้านที่แบบคนมุงแบบเนี้ย นี่ก็จะประมาณนี้หมดแล้วซอยนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะฝนตกหรือเปล่า นี่นะเดินมาสักพักหนึ่งก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นป้อมอยู่ตรงนี้ คอยดูความปลอดภัย ซ้ายมือก็จะมีร้านขายทาร์ตอะไรอย่างเงี้ย ร้านอาหารเยอะมาก Subway Pandora M&M Sephora คือร้านครบมากเลยทุกคน แต่ว่าเวลาเดินก็ต้องระมัดระวังGrab อะไรอย่างเงี้ยของที่นี่นะ ที่นี่เขาจะใช้เป็นจิงโจ้ ร้อนมากทุกคนเห็นอย่างเงี้ยนะ แดดดำนะคะ แล้วแบบตลอดตรงข้างๆอ่ะเขาก็จะมีแบบว่าเป็นห้างแบบสไตล์จีนโบราณอ่ะ แบบขายเสื้อจีนโบราณอะไรเงี้ย เมื่อกี้ก็แอบแวบไปดูมานะ นี่ซ้ายมือ M&M เดี๋ยวเราค่อยมาเดินตอนกลางคืน เดี๋ยวเราจะไป อยู่หยวนการ์เด้นก่อน ของเยอะมาก อยู่ตรงนี้ได้แบบ 2-3 วันอ่ะทุกคนก็ยังเดินไม่หมด จริงๆ ขวามือนั่น ของเยอะนะ ชั้นสองก็มีร้านอาหาร แหมคันไม้คันมือเนาะ นี่ ซ้ายมือก็คือ Dior เป็นห้างนะคะ ใหญ่มากทุกคน บอกว่าเลยว่าใหญ่มาก นี่มันแบบอะไรกันก็ถ้าใครมานะวางแผนดีๆนะ ใครนักช็อป ใครแบบชอบเที่ยวแบบว่าช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย แนะนำให้เผื่อเวลาไว้นะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้ได้หลายวันเลย รถไฟฟ้าจะอยู่ข้างล่าง ตรงข้างหน้านะ แชมเปี้ยนคือช็อปใหญ่มาก มีเลโก้ just do it ตอนนี้คือขาล้าแล้วนะทุกคน คือโรงแรมอ่ะใกล้กับสถานีมาก แต่ว่ามันก็มีอะไรให้ช็อปเยอะ Adidas ห้างขวามือเนี้ย ชั้นบนจะมีฮอตพอตนะ เผื่อใครสนใจ ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะ ก็คือตกตกหยุดหยุด แล้วคนที่นี่เขาก็ไม่ใส่หน้ากากกันแล้วนะ อันนี้ก็เดินกลับที่พักนะคะ ตอนกลางคืนก็คนจะเยอะเป็นพิเศษสำหรับวันเสาร์นะ นี่เวลา สามทุ่มยี่สิบ ถ้าใครนะชอบแบบว่าลุ้นอะไรอย่างเงี้ยท้าทายนิดนึงก็ตรงถนนนี้นะเขาก็จะมี เหมือนหวยขูดอะให้เล่น สนุกสนุกนะทุกคนใบละประมาณ30หยวนบ้าง20หยวนบ้างแล้วแต่ KFC ยังเปิดอยู่นะ KFC อันเนี้ยจะเปิดถึง5ทุ่มนะก็ ค่อนข้างคึกคืนไม่เปี่ยวเลยทุกคน แล้วทุกคนเห็นแสงเหลืองๆตรงนั้นไหมอันนั้นนะก็คือโรงแรมเรานะ คือมันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า จาก รถไฟใต้ดินอะเดินไปที่พักอะ มันยังมีร้านที่เขาแบบปิดดึกกันอยู่นะอันนี้สามารถ กลับดึกได้เต็มที่นะประมาณ 4-5 ทุ่มนะบรรยากาศตอนกลางคืนก็จะคึกคืนกว่าตอนกลางวัน รถรางที่ในถนน People Square นะเขาก็ยังวิ่งอยู่เรื่อยๆนะ ถ้าใครสนใจอยากนั่งก็คนละ10หยวน อันนี้ก็คือตึกที่มันมีโปโลขายอะ ข้างล่าง Häagen-Dazs ก็ยังเปิดอยู่นะ ปิด4ทุ่ม นี่คือห้องอาหารตอนเช้านะ เขาก็จะมีเวลาบอกว่าถ้าตรงเนี้ยคนน้อย ตรงเนี้ยคนเริ่มเยอะแล้วช่วงเนี้ยเป็นคนเยอะมาก แล้วก็ช่วงนี้ก็เอากำลังดีอะไรอย่างนี้ เป็นช่วงเวลาบอกอะ นี่นะโรงแรมเขาก็จะมี น้ำเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มีตรงในส่วนของอาหารนะคะ อันนี้จะเป็นในห้องอาหารของที่นี่นะคะ เป็นอย่างนี้ มีแพนเค้กให้ตอนเช้านะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ของโรงแรมนะ ถ้าใครมาก็ต้องมาสแกนตรงนี้นะ เพราะว่าบนห้องไม่มี ลานจอดรถของโรงแรมนะคะ อันนี้เราลองพาเดินมาข้างๆโรงแรมดูนะว่าข้างโรงแรมเป็นยังไง อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งHoliday Inn นะ จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่ง ตอนนี้เขากำลังบำรุงอยู่นะ เจอร้านเหล้าจ้า อยู่ข้างๆโรงแรมเลย แล้วก็มีบุหรี่เนาะ มีหลายยี่ห้อ เผื่อใคร สนใจ นะคะ อุ้ยข้างหลังมี L Cafe มีร้านกาแฟ อ้าว มีลอสันจ้า อยู่ข้างหลัง ทุกคน ข้างหลังโรงแรมมีลอสัน จริงๆอะมันออกประตูนู้นได้นะ เนี่ย ออกมาข้างหลังใช่ป่ะ แล้วก็เดินลงมาทางนั้นอะก็คือเจอเลย ลอสัน ตรงข้ามจะเป็นแชงกรีล่านะ แล้วก็อันนี้เป็น Central Hotel เซี่ยงไฮ้ แล้วก็นั่นก็คือ Holiday Inn นะ ตรงนี้เป็นแบบศูนย์รวมโรงแรม ตอนนี้เราข้ามจากลอสันมาหนึ่งช่วงถนนนะ คือมันเดินไม่กี่ก้าวก็ ถึงอีก หมดช่วงถนนหนึ่งแล้ว ก็จะเจอ Family Mart อุ๊ยตรงนี้ร้านอาหารเยอะมากเลยนะ เผื่อใคร จะมาหาอะไรกิน แล้วฝั่งนู้นก็มีร้านอาหารนะคะ ตรงนี้บรรยากาศจะเหมือนญี่ปุ่นเลยทุกคน อารมณ์คล้ายๆแบบ โอซาก้า เลยนะ แต่แค่เขาพูดภาษาจีน ไปข้าม อุ๊ยนี่ไงซูเปอร์ขายผลไม้ที่นี่ ก็ถ้าสมมติว่า เดินมาอีกนิดนึงอ่ะ เราก็จะมีรถเมล์นะที่สามารถนั่งไป ที่ไหนก็ได้อย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องขึ้นรถไฟฟ้าใต้ดินตลอด แต่ตรงในส่วนของในข้างใน People Square อ่ะ มันจะ ไม่มีป้ายรถเมล์นะ เพราะว่าเขตนั้นเขาไม่ให้จอดรถแบบข้างในอ่ะ หน้าโรงแรมเราคราวที่แล้วถ้าเราไป People Square Station อ่ะ เราจะต้องไปเดินไปทาง ซ้ายมือเนาะ แต่ถ้า ไปหนานจิง Station ก็จะไปทางนี้ขวามือ ไปดูกันว่าระยะทางอ่ะ มัน อันไหนใกล้กว่ากัน นี่หน้าโรงแรมมีรถตำรวจด้วยนะ จอด กลุ่มนี้เขาก็จะรำพัด กันเกือบทุกวันเลย ถนนสะอาดมากนะทุกคน เมื่อคืนคนเยอะมาก แต่ว่าตื่นเช้ามาก็คือสะอาดเหมือนเดิม นี่แก๊งนี้เขาก็จะเต้น เมื่อวานก็เต้นนะ เมื่อวานเต้นคนเดียว โอ้โห ซิมแบบ วันนี้วันเช้าวันจันทร์ อากาศที่นี่ค่อนข้างร้อนพอๆกับบ้านเรานะ แต่ว่า เขาอะ จะบอกว่าร้อนกว่าก็ไม่ใช่นะ เพราะว่า เขาอะร่มรื่นแบบต้นไม้เยอะ แล้วก็เวลาลมพัดมาคือเย็น แต่บ้านเราอะจะเป็นแบบ ร้อนแบบ ยังไงดีอะที่ บางทีเราอยู่ในห้องอยู่เวลาเราอยู่บ้านเราใช่ป่ะเราไปไหนเราก็ขับรถ แล้วก็ อยู่แต่ในออฟฟิศหรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ในห้องแอร์อย่างเงี้ย มันก็จะรู้สึกว่า เย็นกว่านะ แต่ที่เนี่ยพอมาอยู่ที่เนี่ยเราก็ต้องขึ้นรถเมล์เดินไปเองก็อาจจะรู้สึกร้อนกว่าหน่อย แต่จริงๆแล้วอากาศ ถ้าให้เทียบจริงๆอ่ะคิดว่าที่เนี่ย เย็นกว่านะ เอ๊ะ เย็นกว่าไหม เย็นกว่าทุกคน เช้านี้จะอาจจะยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะอยากจะกาแฟมากเลย ถ้าตรงไปอีกนิดนึงอ่ะ หัวมุมจะเป็น Pop Mart เนาะ แล้วนี่เขาเป็นตึกเกม เกมแบบเหมือน เมกะพลาซ่า ถ้าใครนึกภาพไม่ออก นี่เห็นปะทุกคนเห็นป้ายนี้ปะ ลายที่2ก็คือสีเขียวนะ หรือ ลายที่10สีม่วง ป่ะ อันนี้ใช้เวลาทั้งหมดแบบไม่กี่นาทีเองนะ ค่อยๆเดินมาก็ถึงสถานีแล้ว สังเกตสัญลักษณ์ M ตัวเนี้ยเป็น สถานีเมโทรนะ Exit 1 อันนี้เป็นประตู1 ฮัลโหลเซียวจ้าน จ้านเกอะ อู้ นี่ก็บรรยากาศสถานีนะคะ มีบันไดเลื่อนขึ้น แต่ว่าเวลาลงอ่ะไม่มีนะ ขากลับอาจจะต้องไปใช้ประตู อันอื่นนะ เพราะว่าอันนี้ยังไม่เห็นลิฟต์เลยนะ ขากลับอาจจะต้องไปใช้ประตูอื่นเพื่อกลับ จะคล้ายๆกับไต้หวันอ่ะ บางอันมีบันไดเลื่อน บางอันมีลิฟต์ แต่บางอันก็ไม่มี แต่ว่าจะต่างกันแค่อย่างเดียวก็คือ ที่นี่เขาจะต้องตรวจกระเป๋าสัมภาระทุกอย่างถุง ที่ซื้อมา ต้องตรวจตลอดเนาะ ตู้จำหน่ายตั๋วก็จะอยู่ข้างขวาเนี่ย ข้างหน้าก็มี ซื้อก่อนนะ ซื้อตั๋วจำไว้ทุกครั้งว่าซื้อตั๋วก่อนแล้วค่อยเข้าไปตรวจกระเป๋า เพราะว่าเข้าไปตรวจกระเป๋าแล้วจะออกมา แบบลำบาก สรุปนะทุกคน โรงแรมที่เนี่ยคือบริการดีมาก service พนักงานแบบมี service มาแล้วเขาก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะคะ อันที่2ก็คือ Facility ในห้องถือว่าครบถ้วนตามความต้องการของเราเนาะแต่ติดอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขามีข้อจำกัดที่ว่าเขาไม่มีที่ฉีดก้นค่ะ ถ้าใครนะคะติดที่แบบฉีดก้นอย่างเงี้ยแนะนำให้ซื้อมาเองนะ ในส่วนอื่นๆน่ะเราคิดว่าโอเคเลยนะสำหรับการเดินทางก็คือสะดวกมาก ตรงนี้มันจะอยู่ตรงกลาง หนานจิงโรด ทีเนี้ยหนานจิงโรดมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ปะ มันจะเป็นซอยทั้งซอยเป็น People Square ที่สำหรับเดินเที่ยวช็อปกินอะไรเงี้ย ห้างตรงเนี้ยประมาณ 10 กว่าห้างได้ที่อยู่รอบโรงแรมนะคะ ข้างหลังนี้จะเป็นHoliday Inn นะวิว ถ้าเราเดินไปทางซ้ายมือของโรงแรมอ่ะจะขึ้น People Square Station แต่ถ้าเราเดินไปขวามือจะเป็นหนานจิง Station ก็คือสะดวกสบายมาก รถไฟฟ้าประตูทางเข้าออกเยอะมาก ไม่ว่าจะไปทางไหน แล้วตอนกลางวัน ตอนเช้าอย่างเงี้ย ก็จะมีคนมา รำไทเก๊กอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือสะอาดไม่เปลี่ยว ตอนกลางคืนก็คือคนเยอะไม่เปลี่ยวเลย มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดทั้งซอย ตลอดทั้งเส้นเลย ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าใครที่มีแพลนจะมาเซี่ยงไฮ้นะคะ ก็ ลองดูโรงแรมอันนี้ก็ได้ เผื่อเป็นช้อยให้กับทุกคนเนาะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปรีวิวแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย